เคยไหมกับการเลือกหนังสือภาษาอังกฤษ เพื่อที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับการอ่าน แต่อ่านไม่เคยจบสักที วันนี้เราก็เลยมีหนังสือมาแนะนำ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษได้ทั้งฝึกภาษา แถมเนื้อเรื่องสนุกจนไม่อยากจะวาง สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่อง Bookwormie Boom เป็นช่องที่จะมาช่วยเติม list กองดองให้กับเพื่อนๆทุกคน ก่อนอื่นต้องขออภัยสำหรับเสียงของเราด้วยนะคะ หวัดลงคอเสียงที่ได้ยินก็จะขึ้นจมูกเล็กน้อย โดยใน episode แรกนี้ก็จะขอเริ่มต้นด้วยจำนวนน้อยๆเพียงหนึ่งเล่ม แต่เป็นหนึ่งเล่มที่เราเคาะไว้แล้วว่าดีจริงๆ หนังสือนิยายแต่กลิ่นอายของการสืบสวนเล็กน้อย ส่วนหลักจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเด็กชายที่เป็นออทิสติก ครอบครัวของเขา คนรอบข้าง และมาพร้อมกับการแก้ปัญหาไขคดีด้วยความคิดอันชาญฉลาด หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Curious Incident of the Dog in the Night Time ฉากเปิดของเรื่องก็คือเด็กชายคนหนึ่งค่ะ ในอ้อมกอดของเขามีสุนัขที่ถูกแทงตาย ต่อมาเจ้าของสุนัขตัวนั้นก็มาพบ และปักใจเชื่อว่าเด็กชายคนนั้นนั่นแหละเป็นฆาตกร โดยเจ้าหมาที่ถูกฆ่าตายชื่อเวลลิงตัน เจ้าของของมันคือคุณนายเชียส เด็กชายที่มีชื่อว่าคริสโตเฟอร์ เจ้าหนุ่มคริสโตเฟอร์ชื่นชอบสัตว์มากกว่าการพูดคุยทำความรู้จักกับคนแปลกหน้า ถูกสถานการณ์พลาดเข้าใจผิดว่าเป็นฆาตกรจากเพื่อนบ้านของเขาเอง คริสโตเฟอร์เป็นเด็กพิเศษค่ะ เขามีกฎและวิถีชีวิตตามฉบับของตัวเอง มีตรรกะในการคิดวิเคราะห์บนทฤษฎี พอถูกเข้าใจผิดว่าเป็นฆาตกรกลับอยากตามหาความจริง เริ่มต้นสืบคดีด้วยความสามารถของเขา คริสโตเฟอร์เป็นเด็กอายุ 15 ปี ตอนนี้อาศัยอยู่กับคุณพ่อ ส่วนคุณแม่เสียชีวิตลงด้วยโรค มีเจ้าหนูเป็นสัตว์เลี้ยงชื่อโทบี้ และมีคุณครูที่โรงเรียน ซึ่งถือว่าเขามีบทสนทนาอยู่ด้วยบ่อยที่สุด หลังจากคริสโตเฟอร์เริ่มสืบสวนคดีนี้แล้ว มันทำให้ชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากเลยค่ะ เริ่มจากการต้องเริ่มบทสนทนากับคนแปลกหน้า เพื่อการเก็บข้อมูลสำคัญที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดี และการตามหาตัวตนของฆาตกร รวมถึงเหตุจูงใจในการฆ่า ซึ่งแต่เดิมเขาไม่เคยเข้าหาคนแปลกหน้าเลย นอกจากเรื่องสืบสวนแล้วเขาก็ยังได้เจอจดหมายลับที่พ่อของเขาซ่อนเขาไว้จำนวนมาก และความจริงที่สำคัญของเนื้อหาข้างในที่สามารถทำให้เขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง โดยที่ในชีวิตนี้เขาไม่เคยทำมาก่อนเลย เราจะขอพูดถึงตัวหนังสือเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการสปอยเกินไป แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองไปหามาอ่านด้วย หลังจากนี้ก็จะขอพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่าน เผื่อใครอยากได้เหตุผลเพิ่มเติมในการตัดสินใจว่าจะซื้อมาลองอ่านดีไหม สิ่งที่เราชอบมากเลยเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก็คือการสอดแทรกรูปภาพ
มี
รูปวาด แผนผังประกอบมีรูปภาพรูปวาดหรือแผนผังเหล่านี้
การ
จะทำให้เราได้อรรถรสแล้วก็เข้าใจตามทันในสิ่งที่นักเขียนกำลังกล่าวถึงได้ ซึ่งมันดีมากเลยค่ะ ชอบลักษณะของการเล่าเรื่องของนักเขียนด้วย ภาษาที่เขาใช้ก็ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น เราได้หนังสือเล่มนี้มาจากร้านหนังสือคิโนคุนิยะ เผื่อใครสนใจสามารถโชว์หน้าปกชื่อหนังสือกับพนักงานได้เลย
บอก
เพื่อนๆได้ฟังแล้วมีความเห็นกันยังไงบ้างคะ มีใครคิดว่าน่าสนใจหรือมีใครอ่านแล้วมาเม้นพูดคุยกันได้นะ อ้อถ้าใครได้อ่านแล้วจะเห็นภาคผนวกด้านหลังใช่ไหมคะจำนวน3หน้า ที่เป็นการพิสูจน์โจทย์คณิตศาสตร์ ก็จะได้รู้เหตุผลว่าทำไมคนนักเขียนถึงได้ใส่ไว้ท้ายเล่มของนิยายด้วย อันนี้เรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลย คือช่วงนี้ฝนตกหนักมาก ยังไงก็ต้องระวังและดูแลสุขภาพของตัวเองกันมากๆนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย